คุณเคยถามตัวเองบ้างหรือไม่ว่าจะสามารถเปลี่ยนบทสนทนาภายในใจของคุณให้มีจิตใจที่สงบมากขึ้นได้อย่างไร ขอต้อนรับลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่ความคิดลบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจกลับกลายเป็นโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้การฝึกพูดกับตนเองด้วยความเมตตาและกรุณาอาจเป็นก้าวแรกสู่การมีชีวิตที่สงบ และกลมกลืนมากขึ้น กรุณาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเสียงของคุณมีความสำคัญอย่างแท้จริง และเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นสำหรับคุณ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์อย่าลืมรับชมวิดีโอจนจบกดถูกใจกดติดตามช่องและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ การเปลี่ยนบทสนทนาภายในใจเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้เราบรรลุความสงบทางจิต และความสมดุลทางอารมณ์ เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการรู้จักตนเองการฝึกปฏิบัติและความอดทนแต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่นักคือชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและความสามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ในวิดีโอนี้เราจะได้ค้นพบ สิบหก ขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณโดยขั้นตอนที่ สิบสอง คือสิ่งที่ข้าพเจ้าชื่นชอบที่สุดเตรียมตัวให้พร้อมที่จะค้นพบ สิบหก ขั้นตอนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปัญญาโบราณของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาซึ่งจะช่วยให้คุณควบคุมความคิดและอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราวเล่าว่าบนยอดเขาแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ในวัดพุทธอันห่างไกลงดงามด้วยสวนเขียวชอุ่ม และสายน้ำตกอันตระการตามีพระภิกษุรูป หนึ่งเป็นที่รู้จัก ในด้านความสงบลึกซึ้งและความเมตตากรุณาผู้คนจากทุกสารทิศต่างเดินทางมาหาท่านเพื่อแสวงหาความสงบภายในและความแจ่มชัดของจิตใจพระภิกษุรูปนั้นได้สอนแนวทางเปลี่ยนแปลงชีวิตประกอบด้วย สิบหก ขั้นตอนสำคัญเพื่อควบคุมความคิดและอารมณ์ ท่ามกลางความเงียบสงบของวัดเสียงน้ำไหลและสายลมที่พัดผ่านพระภิกษุได้ถ่ายทอดคำสอนอันประณีตแต่ละขั้นเปรียบเสมือนอัญมณีแห่งปัญญาออกแบบมาเพื่อบ่มเพาะความสงบ และความชัดเจนทางจิตทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์และพบกับความสมดุลและความผาสุกที่แท้จริง ปัจจุบันเราอยู่ในยุคแห่งสิ่งรบกวนและความเครียดไม่สิ้นสุดจิตใจเปรียบเหมือนลิงที่กระโดดไปมาไม่เคยหยุดนิ่งอย่างไรก็ตามด้วยแนวทางที่ถูกต้องเราสามารถเปลี่ยนจากความว้าวุ่นไปสู่สติจากความกลัวไปสู่ความมั่นใจและจากความกังวลไปสู่ความสงบได้ ขั้นแรกคือการตระหนักถึงความวุ่นวายภายในใจความฟุ้งซ่านเกิดจากความคิดที่มากเกินไปและการหมกมุ่นอยู่กับความกลัวความไม่แน่นอนรวมถึงความกังวลถึงอนาคตหรืออดีตสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่สามารถดื่มด่ำ กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง ดังเช่นส่วนที่ขาดการดูแลความคิดของเราก็สามารถเติบโตอย่างไร้การควบคุมก่อให้เกิดความสับสน ที่กระทบจิตใจอย่างลึกซึ้งจงสังเกตโดยไม่ตัดสินแล้วมองเห็นรูปแบบของความคิดที่ฉุดรั้งเราไว้ในวงจรของความกลัวและความกังวลการสังเกตเช่นนี้คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณสามารถระบุรูปแบบเหล่านี้ได้แล้ว ให้หายใจลึกๆ และตระหนักว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ทุกครั้งที่พบความคิดด้านลบ ให้แทนที่ด้วยความคิดที่เปี่ยมด้วยเมตตาและกำลังใจการฝึกฝนเช่นนี้จะช่วยตัดวงจรของความกลัวและความกังวลทำให้จิตใจค่อยๆคลายทุกข์และเบาสบายขึ้น นอกจากนี้จงเสริมสร้างกำลังใจและความสามารถของตนเองในการบ่มเพาะจิตใจให้สงบ และสมดุลมากขึ้น ด้วยกาลเวลาและความสม่ำเสมอคุณจะเห็นได้ว่าบทสนทนาภายในใจค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเติมเต็มคุณด้วยความสงบ และความมั่นใจ ขั้นตอนที่สอง พลังของการอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันเปรียบดังประภาคารท่ามกลางพายุในขณะที่ลมแรงแห่งอดีต และคลื่นใหญ่แห่งอนาคตพัดกระหน่ำรอบตัวประภาคารยังคงมั่นคงส่องแสงสว่างแจ่มชัด และสงบเมื่อคุณตั้งจิตอยู่กับแสงนี้คุณจะพบเส้นทางที่ปลอดภัยท่ามกลางความโกลาหลแล่นเรือ ด้วยความสงบและมั่นใจ โดยไม่ถูกกระแสน้ำแห่งกาลเวลาพัดพาไป จงตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันอดีตและอนาคตมีอยู่เพียงในความคิดเท่านั้นแต่ชีวิตที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ฝึกตนให้มีสติอยู่กับทุกขณะเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและปล่อยวางความกังวลที่รบกวนใจ ขั้นตอนที่สาม ฝึกความอดทน การฝึกความอดทนเปรียบดังการแกะสลักก้อนหินทุกช่วงเวลาแห่งการรอคอย และความสงบคือการใช้สิ่วค่อยๆตัดแต่งอย่างระมัดระวังและแม่นยำแม้ความก้าวหน้าจะดูช้าแต่ละการกระทบจะค่อยๆเผยให้เห็นรูปร่างงดงามของศิลปะแห่งความสงบ และความมั่นคง ความอดทนจะเปลี่ยนความแข็งกระด้างของความใจร้อนให้กลายเป็นโครงสร้างที่มั่นคง และงดงามของความสงบภายในความอดทน เป็นคุณธรรม ที่ทำให้จิตใจสงบแทนที่จะตอบสนองอย่างหุนหันจงเรียนรู้ที่จะหยุดหายใจ และไตร่ตรองการหยุดชั่วครู่เช่นนี้จะช่วยให้คุณตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ และมีสติ ขั้นตอนที่สี่ ความสำคัญของความเงียบ ความเงียบเปรียบดังช่องว่างระหว่างโน้ตดนตรีหากขาด ช่องว่างนี้เสียงดนตรีจะกลายเป็นเพียงความสับสน ไร้ความหมาย ในความเงียบนั้น เองที่เสียงดนตรีพบคุณค่าและความงดงามทำให้เกิดความกลมกลืนอย่างเต็มที่ ในทำนองเดียวกันความเงียบในชีวิตจะสร้างจังหวะแห่งความสงบ และความชัดเจนให้ความคิดของคุณจัดระเบียบ และให้จิตใจได้พักผ่อน เผยให้เห็นท่วงทำนองแท้ของจิตภายในจงหาช่วงเวลาแห่งความเงียบในแต่ละวันหลีกห่างจากเสียงรบกวน และเปิดโอกาสให้ใจกลับคืนสู่ความสมดุลตามธรรมชาติ ขั้นตอนที่ห้า ทำชีวิตให้เรียบง่าย การทำชีวิตให้เรียบง่ายเปรียบดังการตัดแต่งกิ่งไม้ เมื่อตัดกิ่งแห้งและสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแสง และอากาศก็สามารถส่องถึงส่วนที่สำคัญทำให้เติบโตแข็งแรง และมีสุขภาพดีเช่นเดียวกันเมื่อคุณละทิ้งสิ่งฟุ่มเฟือย และมุ่งเน้นในสิ่งที่สำคัญ คุณจะสามารถนำพลังและความสนใจไปเลี้ยงสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ สร้างชีวิตที่สมบูรณ์และสมดุล จงปล่อยวางสิ่งเกินจำเป็นทั้งทางกายและทางใจเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสงบ และความชัดเจน จงจำไว้ว่า น้อยแต่มาก เมื่อต้องการค้นหาความสงบภายใน ขั้นตอนที่หก ฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจเปรียบดังการเปิดหน้าต่างในห้องที่ปิดทึบ เมื่อทำเช่นนั้นอากาศบริสุทธิ์และแสงสว่างจะเข้ามาขจัดความอึมครึม และทำให้คุณเห็นรายละเอียดที่เคยมองข้ามไป ด้วยวิธีนี้ความหมายแท้จริงของถ้อยคำและความรู้สึกของผู้อื่น จะปรากฏชัดสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง และจริงแท้การฟังอย่างตั้งใจคือการภาวนาอย่างหนึ่ง เมื่อคุณฟังด้วยใจที่เปิดกว้างคุณจะจดจ่ออยู่กับผู้อื่น อย่างเต็มที่วางความคิดของตนลงชั่วคราวสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยพัฒนาความสัมพันธ์แต่ยังทำให้จิตใจคุณสงบลงด้วย ขั้นตอนที่ เจ็ด ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เปรียบดังการลอยตัวในแม่น้ำแทนที่จะฝืนต้านกระแสน้ำจงปล่อยให้ตนไหลไปตามธรรมชาติ ให้มันพาคุณไปยังสถานที่ที่คุณควรไปการปล่อยวางเช่นนี้ ไม่ใช่ความยอมจำนนแต่เป็นวิธีหนึ่งในการพบความสงบ และสมดุลท่ามกลางการเคลื่อนไหว ไม่หยุดนิ่งของชีวิต พร้อมทั้งวางใจเชื่อว่าสายน้ำจะพาคุณไปถึงที่หมายอย่างเหมาะสม ท่านคงคุ้นเคยกับถ้อยคำของนักปราชญ์และจักรพรรดิแห่งโรมัน มาโก ออเรลิโอ ที่ได้ทิ้งข้อคิดอันทรงพลังไว้ว่า พลังเหนือจิตใจของเราอยู่ในตัวเราเอง เราไม่อาจควบคุมเหตุการณ์ภายนอกได้แต่เราสามารถควบคุมได้ว่าจะตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรในจิตของเรา จงยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่ง ได้มีสถานการณ์และผู้คนบางประเภทที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและวางใจเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุ และปัจจัยเพื่อจะได้พบความสงบในใจจากการยอมรับ ขั้นตอนที่ แปด บ่มเพาะการพิจารณาตนเอง ลองจินตนาการว่าจิตของคุณเปรียบเหมือนมหาสมุทรกว้างใหญ่ เมื่อสงบนิ่งคุณสามารถมองลึกลงไปถึงก้นทะเลเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อถูกรบกวนด้วยคลื่นแห่งความคิดและอารมณ์น้ำจะขุ่นมัวจนไม่อาจมองเห็นได้ เพื่อทำให้จิตใจสงบและควบคุมความคิดได้ จึงจำเป็นต้องบ่มเพาะการพิจารณาตนเอง จงใช้เวลาในแต่ละวันนั่งอย่างสงบ และพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้งถามตนเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงอะไรคือความปรารถนาและความกลัวที่แท้จริงของเรา แทนที่จะขบคิดในรายละเอียดเล็กน้อยเกินไปจงพยายามมองให้เห็นภาพรวมและบทเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้กระบวนการพิจารณาตนเองเช่นนี้จะช่วยเปลี่ยนบทสนทนาในใจจากความสับสนไปสู่ความกระจ่างเมื่อทำเช่นนี้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าความคิดสงบลงจิตใจผ่อนคลายมากขึ้นเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทันและปล่อยวางความคิดที่ไร้ประโยชน์เก็บไว้เพียงสิ่งที่เกื้อกูลและเสริมพลังให้ตนเอง ด้วยเหตุนี้การพิจารณาตนเองจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้จิตใจสงบและค้นพบความสงบภายในที่ยั่งยืน ขั้นตอนที่ เก้า มุ่งที่ความเพียรไม่ใช่ผลลัพธ์ วันหนึ่งศิษย์หนุ่มได้มาหาพระอาจารย์ด้วยความกังวลต่อความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต พระอาจารย์ยิ้มอย่างสงบแล้ว พาเขาไปยังทุ่งนาข้าวพลางกล่าวว่า จงดูชาวนาที่กำลังทำงานเขาไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับปริมาณข้าวที่จะเก็บเกี่ยว ในอนาคตแต่ใส่ใจทำดินให้ดีทุกวันด้วยความเพียรและความตั้งใจ เพื่อนำวิธีนี้ไปใช้ทุกครั้งที่คุณเริ่มครุ่นคิดมากเกินไปถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น จงหันความสนใจกลับมาที่ความเพียรในการลงมือทำถามตัวเองว่า ฉันได้ทำอย่างดีที่สุดแล้วหรือไม่ ฉันได้ทำด้วยเจตนาที่ดีหรือไม่ ฉันซื่อสัตย์ต่อคุณค่าที่ฉันยึดถือหรือไม่ วิธีนี้คือการอยู่กับปัจจุบันเน้นที่การปฏิบัติ และรู้ว่าหน้าที่ของเราจบลงตรงนั้น เมื่อเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ คุณจะพบว่าเส้นทางชีวิต ไม่ใช่เพียงวิธีไปสู่เป้าหมายแต่เป็นแรงบันดาลใจให้มีชีวิตที่มีคุณค่า ซึ่งทุกก้าวคือความสำเร็จในตัวมันเอง ขั้นตอนที่สิบ แบ่งความคิดที่หนักเกินไปออกเป็นขั้นตอนย่อย วันหนึ่งศิษย์หนุ่มได้มาหาพระอาจารย์ด้วยความรู้สึกหนัก อึ้งจากปัญหามากมายที่ถาโถมอยู่ในใจพระอาจารย์มองเขาด้วยแววตาเปี่ยมปัญญาและพาเขาไปที่เชิงเขาลูกหนึ่งพลางกล่าวว่า พระอาจารย์ได้พาศิษย์หนุ่มไปที่เชิงเขาแล้วกล่าวว่า เจ้าจงย้ายภูเขาลูกนี้ ศิษย์ตอบทันทีว่าเป็นไปไม่ได้อาจารย์จึงหยิบก้อนหินเล็กๆวางไว้ข้างทางพร้อมกล่าวว่า เริ่มจากการขยับหินทีละก้อน ความงดงามของวิธีนี้อยู่ที่ความเรียบง่าย และประสิทธิภาพแต่ละก้าวเล็กๆที่เราทำจะสะสมกำลังใจ และแรงผลักดันจนเมื่อมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าก้อนหินแห่งความกังวลนั้นได้กลายเป็นเพียงกองกรวดเล็กๆที่เราย้ายออกไปทีละขั้น วิธีนี้สอนให้เรามีความอดทนความเพียรและความมั่นใจในกำลังตนสิ่งที่เคยดูยิ่งใหญ่ เกินเอื้อมกลับกลายเป็นเพียงเรื่องเล็ก และความฟุ้งซ่านก็แปรเปลี่ยนเป็นความแจ่มชัดและความภาคภูมิใจ วันหนึ่งศิษย์หนุ่มผู้เกรงกลัวความไม่รู้และความไม่สบายใจได้มาหาครูของตนอาจารย์ต้องการมอบบทเรียนอันมีค่าจึงพาเขาไปที่แม่น้ำเย็นจัดและให้เขาลงไปแช่ในน้ำเย็นนั้น อาจารย์กล่าวว่าการเผชิญความไม่สบายใจด้วยความสมัครใจคือการฝึกใจให้พร้อมรับความไม่แน่นอน และลดการคิดฟุ้งซ่านเกินจำเป็นจิตของเรามักสร้างภาพสถานการณ์ต่างๆล่วงหน้าพยายามคาดเดาพลับ และเตรียมตัวรับความไม่สบายแต่การหมกมุ่นเช่นนี้กลับกลายเป็นเรือนจำทางใจที่กักขังเราไว้ในความคุ้นเคยไม่ให้เติบโตและทำให้ความกลัวเป็นดั่งนายคุมขัง ควรเข้าใจว่าการฝึกเช่นนี้ไม่ใช่การลงโทษตนเองแต่เพื่อให้เห็นว่าความไม่สบายใจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใจเราวาดไว้การตอบสนองและท่าทีต่อสถานการณ์ที่ยากจะควบคุมจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้งเมื่อฝึกเผชิญสิ่งเหล่านี้ด้วยใจเปิดเราจะมีความสามารถมากขึ้นในการเผชิญความท้าทายยอมรับความไม่รู้และพบความสงบท่ามกลางความไม่แน่นอนเมื่อฝึกไปนานๆสิ่งนี้จะก่อให้เกิดความมั่นใจและกำลังใจภายในอย่างลึกซึ้ง การเชื่อมโยงกับธรรมชาติมีคุณประโยชน์มากมายต่อสุขภาวะทางจิตใจและอารมณ์เปรียบเสมือนการชาร์จพลังให้กับแบตเตอรี่ที่อ่อนแรงเมื่อเราดื่มด่ำในสีเขียวของป่าเขาสีฟ้าของท้องฟ้าและเสียงกระซิบของลำธารเราจะได้รับพลังบริสุทธิ์ที่ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติช่วยลดความเครียดและความกังวล เพราะธรรมชาติกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และเป็นสุขเช่น เซโรโทนิน และเอนดอร์ฟินธรรมชาติยังเตือนใจให้เราระลึกถึงสิ่งที่สำคัญแท้จริง และพบความสงบในความเรียบง่ายของชีวิต การใช้เวลาในธรรมชาติยังช่วยให้เราตัดขาด จากความเร่งรีบ และความวุ่นวายของชีวิตประจำวันเปิดพื้นที่ให้จิตใจได้หยุดพักได้ใคร่ครวญและได้ผ่อนคลายการเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมเช่นนี้ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และความสงบภายในอย่างยั่งยืน ความสามารถในการจดจ่อและใส่ใจเป็นสิ่งสำคัญต่อความผาสุกโดยรวมของเรา ขั้นที่ สิบสาม ฝึกความกตัญญู การฝึกความกตัญญูเปรียบเหมือนการจุดเทียนในความมืดทุกคำขอบคุณเป็นดั่งเปลวไฟเล็กๆที่ส่องแสง ให้พ้นความมืดเผยให้เห็นความอัศจรรย์และพรอันล้ำค่าที่แต่ก่อนเราไม่อาจมองเห็น เมื่อเทียนแห่งความกตัญญูถูกจุดมากขึ้นแสงนั้นก็สว่างไสวเปลี่ยนความมืด ให้เป็นประกายอบอุ่นของความอิ่มใจและความสงบความกตัญญูจะเปลี่ยนมุมมองของเราได้อย่างลึกซึ้งในแต่ละวันค้นหาอย่างน้อยหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณการกระทำเล็กๆนี้จะช่วยให้จิตใจห่างไกลจากความคิดลบ และใกล้ชิดกับความสงบยิ่งขึ้น ขั้นที่ สิบสี่ เพาะเมล็ดแห่งเมตตา การปลูกฝังความเมตตาต่อตนเองเปรียบเหมือนการปลูกสวนในใจเราทุกการให้อภัยและความอ่อนโยนต่อตนเองเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตเป็นดอกไม้แห่งความสงบ เมื่อเวลาผ่านไปสวนนี้จะผลิบานแทนที่หนามแห่งการตำหนิตนเองด้วยกลีบดอกอันอ่อนนุ่ม เป็นที่พักพิงอันสงบเย็นที่ใจสามารถผ่อนคลายและฟื้นพลังได้จงปฏิบัติต่อตนเองด้วยความอ่อนโยนยอมรับว่าทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้และนั่นคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในชีวิตความเมตตาต่อตนเองจะช่วยให้เราลดการกล่าวโทษตนเองและทำให้ใจสงบมากขึ้น ขั้นที่ สิบห้า ทำสมาธิทุกวัน การทำสมาธิในแต่ละวันเปรียบเหมือนการเช็ดกระจกที่มีฝุ่น ก่อทุกครั้งที่ทำสมาธิก็เหมือนใช้ผ้านุ่มเช็ดฝุ่นออกทีละชั้นเผยให้เห็นภาพสะท้อนที่ใสชัดขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เมื่อเวลาผ่านไปกระจกนี้จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยปราศจากความบิดเบือน ทำให้เรามองเห็นตนเองได้อย่างแจ่มแจ้งและเข้าใจลึกซึ้งจงให้เวลากับสมาธิในแต่ละวันแม้เพียงไม่กี่นาทีก็มีค่ามาก เพราะสมาธิจะช่วยให้เรามองความคิดโดยไม่ยึดติดและพบความสงบภายใน ขั้นที่ สิบหก ลมหายใจแห่งสติ การครั้งหนึ่งมีศิษย์หนุ่มผู้แสวงหาความสงบในใจเขาเข้าไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์พาเขาไปที่ริมทะเลสาบอันเงียบสงบแล้วถามว่า เธอเห็นอะไร ศิษย์ตอบว่า ผมเห็นน้ำในทะเลสาบใส และนิ่งราวกระจก พระอาจารย์จึงใช้ไม้คนผิวน้ำให้เกิดคลื่นและความปั่นป่วนแล้ว ถามอีกครั้ง ตอนนี้เธอเห็นอะไร ศิษย์ตอบว่า น้ำขุ่นและไม่อาจมองได้ชัด พระอาจารย์ยิ้มแล้วกล่าวว่า จิตของเราก็เหมือนทะเลสาบนี้เมื่อสงบเรามองเห็นได้ชัดแต่เมื่อถูกรบกวนด้วยความคิดทั้งหลายทุกสิ่งก็พร่ามัว การหายใจอย่างมีสติเปรียบเหมือนปล่อยให้ผิวน้ำกลับมาสงบทุกลมหายใจเข้าออกอย่างลึก และช้าเป็นโอกาสที่จะทำให้จิตหยุดไหวให้ความแจ่มชัด และความสงบคืนกลับลมหายใจคือสมอที่ยึดเราไว้กับปัจจุบัน จงหายใจอย่างมีสติสูดเข้าอย่างลึกผ่อนออกอย่างช้าการกระทำง่ายๆนี้จะช่วยให้ใจเราสงบ และพ้นจากความปั่นป่วนของความคิดที่ไม่อาจควบคุมได้ ตลอดเรื่องราวนี้คุณได้เรียนรู้ สิบหก ขั้นตอนสำคัญ เพื่อเปลี่ยนบทสนทนาภายในจิต และควบคุมความคิดกับอารมณ์ตั้งแต่การรู้เท่าทันความวุ่นวายในใจจนถึงการทำสมาธิอย่างมีสติ ทุกขั้นตอนคือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบ และความแจ่มชัดทางจิตใจ จงจำไว้ว่าจิตเปรียบเหมือนสวนที่ต้องดูแลด้วยความใส่ใจเมื่อคุณนำหลักเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณไม่เพียงแต่จะปลดปล่อยตนเองจากความกังวลและความกลัวแต่ยังเพาะสร้างพลังภายในและความเข้มแข็งทางใจ ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่การปราศจากปัญหาแต่คือความสามารถที่จะเผชิญปัญหาด้วยใจที่มั่นคงและสงบ ดังนั้นจงหยุดความทุกข์หยุดความคิดที่ฟุ้งซ่านและปล่อยให้ทั้ง สิบหก ขั้นตอนนี้นำทางคุณไปสู่ชีวิตที่มีความสงบ และกลมกลืนมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดข้าพเจ้ามีของขวัญพิเศษ อยากมอบให้เป็นเทคนิคการทำสมาธิที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักวิธีนี้จะช่วยให้คุณสงบจิตได้แม้ในยามเผชิญความเครียดอย่างรุนแรง และพบความนิ่งลึกภายในใจได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที การทำสมาธิโดยใช้การกำหนดลมหายใจลึกเป็นวิธีที่พระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายศตวรรษเพื่อให้เกิดความสงบอย่างลึกซึ้ง และความแจ่มชัดทางจิตใจในยามที่มีความเครียดอย่างรุนแรง ขั้นตอนที่หนึ่ง หาสถานที่สงบมองหาสถานที่เงียบสงัดที่คุณสามารถนั่งได้อย่างสบายปราศจากสิ่งรบกวน อาจเป็นที่บ้าน ในสวนสาธารณะหรือแม้กระทั่งในที่ทำงานของคุณ ขั้นตอนที่สอง จัดท่าทางให้นั่งสบาย นั่งให้หลังตรงแต่ไม่เกร็งไหล่ผ่อนลงมือวางอย่างนุ่มนวลบนเข่าหรือบนตักหลับตาลง เพื่อให้จิตใจจดจ่อได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนที่สาม เริ่มด้วยการหายใจตามธรรมชาติ หายใจเข้าออกตามปกติ โดยตระหนักรู้ถึงลมหายใจที่ผ่านเข้าและออกทางจมูกรู้สึกถึงการขยายของหน้าท้องเมื่อหายใจเข้าและการยุบตัวลงเมื่อหายใจออก ขั้นตอนที่สี่ ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นในการหายใจเริ่มหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนับในใจถึงสี่กลั้นลมหายใจไว้สองวินาทีแล้ว ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากนับในใจถึงหกทำเช่นนี้ซ้ำหลายรอบ ขั้นตอนที่ห้า ใช้การนึกภาพความสงบขณะหายใจเข้าลึก ให้จินตนาการถึงแสงสว่างอบอุ่น และผ่อนคลายกำลังไหลเข้าสู่ร่างกายรู้สึกว่าแสงนี้ทำให้ทุกส่วนของกายและใจสงบลงพร้อมกับการหายใจออกให้นึกภาพว่าคุณได้ปล่อยวางความตึงเครียดและความเครียดทั้งหมดออกไป ขั้นตอนที่ หก รักษาอยู่กับลมหายใจ หากจิตใจเริ่มฟุ้งซ่านให้น้อมจิตกลับมารับรู้ลมหายใจ และความสงบที่คุณกำลังสร้างขึ้นอย่าตำหนิตนเองต่อความคิดที่เกิดขึ้นเพียงปล่อยให้มันผ่านไปดุจเมฆลอยบนท้องฟ้า ขั้นตอนที่ เจ็ด จบด้วยความกตัญญูหลังจากผ่านไปไม่กี่นาที เมื่อรู้สึกว่าจิตใจเข้าสู่ความสงบลึกแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น การฝึกสมาธิกำหนดลมหายใจลึกเป็นประจำทุกวันไม่เพียงช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างการปฏิบัติตาม สิบหก ขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ให้การเปลี่ยนแปลงภายในของคุณก้าวไปสู่ระดับใหม่ ขอบคุณที่อยู่จนจบฝากแสดงความคิดเห็นบอกส่วนที่คุณชื่นชอบแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป